นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงยอดของการลงทะเบียนในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งซึ่งเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่1กรกฎาคมแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มใช้สิทธิ์ท่องเที่ยวได้ตั้งแต่4กรกฎาคมนี้นะคะ
ครับ ครับ
ยอดรวม2วันของการลงทะเบียนร่วมโครงการมีประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้ว 390,000 รายแต่ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับที่บนหน้าจอนะคะ
อืม
เขาบอกในจำนวน 390,000 รายเนี่ยจ่ายเงินจองที่พักแล้วด้วยนะทันทีเลยที่จ่ายก็คือ 2,344 สิทธิ์
คุณแต่ถ้าเกิดเทียบเป็นอัตราส่วนเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำนะ จาก 300,000 กว่า
ค่ะ
ที่ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีการจ่ายเงินไปแล้วเพราะว่าเขาเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่4 2,000 กว่ารายเท่านั้นเอง
ค่ะ คืออย่างนี้ในโครงการนี้เขากำหนดเงื่อนไขว่าต้องทำการจองและชำระเงินล่วงหน้าอย่างน้อย3วันก่อนการเดินทางใช้สิทธิ์
ครับ ก่อนเข้าพักใช่ไหม อ่า
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลงทะเบียนไว้ก่อนได้แล้วก็ยังมีช่วงเวลาที่เราจะจ่ายเงินเมื่อไหร่
ครับ หลายคนบอกลงไม่ได้ไงตอนเนี้ย
นั่นสิคะแต่สรุปณตอนนี้นะคะข้อมูลจากททท.ที่อัปเดตล่าสุดก็ยังคงเหลือสิทธิ์อีกนะทั้งหมด
ครับ
497,656 สิทธิ์แบ่งเป็นสิทธิ์ในเมืองหลัก
ครับ
298,717 สิทธิ์เมืองน่าเที่ยว 198,939 สิทธิ์ค่ะ และวันนี้ผู้ว่าททท.ยังพูดถึงปัญหาของการลงทะเบียนที่ชาวไทยเจอ <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานนะมันจะมี 2เรื่องหลักๆเรื่องแรกคือระบบล่มที่คุณณชนนท์บอกเมื่อสักครู่ว่าลงทะเบียนตั้งแต่เช้าแล้วเจอระบบล่มก็เลยทำให้ถอดใจไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาใหม่แล้วกัน
ท่านว่ายังไงบ้าง ครับ อืม ครับ
ขณะนี้ได้มีการปรับขั้นตอนการลงทะเบียนแล้วนะคะโดยททท.ได้ตั้งวอรุมแก้ไขให้ระบบเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพภายใน7วัน
ไม่แต่หลายคนถามไงเกิดคำถามเหมือนกันบอกว่าถ้าเกิด7วันน่ะแล้วสิทธิ์มันเต็มทำยังไงอะ
โอ้ยไม่น่าจะเต็มนะตอนนี้ก็ยังเหลืออีกตั้งเท่าไหร่ 497,000 กว่าสิทธิ์ค่ะ
คุณอย่าลืมนะคนไทยชอบเที่ยวนะช่วงนี้ปัญหาเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองอาจจะทำให้คนไทยหลายคนเครียดนะเดินทางออกไปเที่ยวกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเขาอยู่ระหว่างปรับขั้นตอนของการลงทะเบียนให้กลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพภายใน7วันนะคะตอนนี้ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่และที่สำคัญคือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งเลยไม่ต้องมีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน
ครับ
ThaID แล้วเพื่อรองรับการลงทะเบียนพร้อมกันทีละมากๆนี่คือปัญหาที่1ที่วันนี้ผู้ว่าททท.ก็ชี้แจงปัญหาระบบล่ม
อืม ครับ อันนี้ปัญหาแรกนะ
กับอีกปัญหาหนึ่งคือผู้ลงทะเบียนที่ใช้อีเมลเป็น
ครับ
Gmail ค่ะไม่ได้รับ OTP One Time Password
อืม
ผู้ว่าททท.ชี้แจงว่าเป็นเพราะว่า Google เนี่ยนะเขาตั้งระบบป้องกันสแปมมิจฉาชีพเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเลยทำให้ผู้ใช้งานหลายคนที่ใช้อีเมลของ Gmail ไม่ได้รับ OTP ล่าสุดทางททท.เองก็ได้ประสานงานไปยัง
ครับ
Google เพื่อที่จะเปิดทางสำหรับการรับ OTP ในช่องทางอีเมลนี้แล้วนะคะระบบกำลังทยอยตรวจสอบเดี๋ยวก็จะปลดล็อกให้ผ่านขั้นตอนได้
ครับ
อันนี้ในส่วนของประชาชนนะที่ลงทะเบียนกันและในส่วนของผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการค่ะ
อืม
ผู้ประกอบการที่เปิดลงทะเบียนก่อนประชาชนอีก
ครับ
จนถึงขณะนี้มีผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนแล้วจำนวน 98,527 ราย ก็จะมีทั้งผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารร้านนวดร้านสปาต่างๆในพื้นที่ที่กระจายกันออกไปนะคะ เงื่อนไขของโครงการทบทวนกันหน่อยหลักๆค่ะก็จะเป็นการที่รัฐบาลสนับสนุนค่าที่พักสูงสุด 50% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนทั้งนี้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน
คือต้องบอกว่ารัฐบาลสนับสนุนค่าที่พักคำว่าสูงสุด
ค่ะ
50% นั่นไม่ได้หมายความว่าไปทุกจังหวัดคุณจะได้สูงสุด 50% หมดนะมันจะมีเมืองหลักเมืองรองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ50
ใช่
40
ใช
อันนี้ต้องไปดูไล่เรียงจังหวัดกันอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ
่ ค่ะคือถ้าไปเที่ยวเมืองหลักในวันธรรมดากับไปเที่ยวเมืองรองทั้งวันหยุดวันธรรมดาเนี่ยนะคะด้วยเหตุผลของการกระจายรายได้ไปสู่เมืองรองทางรัฐบาลเขาก็สนับสนุนค่าที่พักสูงสุด
ครับ
50% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนทั้งนี้ไม่เกิน
ครับ
3,000 บาทแต่ถ้าไปเที่ยวเมืองหลักในวันหยุดซึ่งคนก็จะเยอะอยู่แล้วอันนี้รัฐบาลเขาสนับสนุนสูงสุด40% ไม่เกิน
ครับ ครับ
3,000 บาทต่อห้องต่อคืนนะคะเป็นรายละเอียดของโครงการที่คุณผู้ชมก็น่าจะได้ติดตามจากข่าวสารกันเยอะแล้วจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน5ห้องหรือ5คืนมีคูปองอาหารท่องเที่ยวมูลค่า500 บาทต่อห้องต่อคืนให้กับประชาชนเมื่อเช็คอินที่พักสำเร็จเป็นต้นททท.คาดการณ์ว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนประมาณถึง 35,033 ล้านบาทเพิ่มจำนวนการท่องเที่ยวในช่วง Green Season Green Season นี่เป็นคำที่ดูสวยหรูนะคะ เป็นช่วงหน้าฝนปกติแล้วคนจะไม่ค่อยเที่ยวเดินทางในประเทศอะไรกันสักเท่าไหร่ใช่
ครับ ใช่มันเฉอะแฉะไง
แต่ก็หวังว่าโครงการนี้ที่มาในช่วงจังหวะเริ่มเปิดให้เดินทางตั้งแต่วันที่
ครับ
4 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ จะกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวได้อีกกว่า 3 ล้านคนครั้ง จากปกติที่มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณกว่า 66 ล้านคนครั้งทำให้นักท่องเที่ยวช่วงนี้ไปถึงยอด 70 ล้านคนครั้งค่ะ
ครับ